เยี่ยมข้าวใช่ปะ เอ้ยเยี่ยมข้าว
บรรยากาศที่ตลาด
เดี๋ยวมาจีนนะ
อำเภอประทายครับ
เสียแล้วไม่กินเขาก็
จังหวัดโคราชนครราชสีมา
เลยก็เลย
แม่ค้าบ่ทันมาหลายปานใดครับ
คนซื้อแม่จะย่าง หน้าร้านกูน่ะ โอ้ เตีย
ก็จะเอาขึ้นรถไปน้ำเด้
ตุหมาได้ดิ
นี่แม่ซื้อแล้วนี่ไง
ดีเนาะ
เตี้ยเตี้ย เตี้ย
เรียกน้องเลยไก่
มาแล้วบรรยากาศตลาด
ขึ้นมาบ้านหลายแห้ง
เออเพราะว่าตลาดมันก็เริ่ม
ตลาดตลาดกำลังมาเริ่ม ซื้อเดี๋ยวจะเอา ถ้าเอาเอาตัวนี้นี่ถ้าจะเอาเอาตัวนี้
ใช้จังไรค่ะ เพิ่งโลหกสิบบาทค่ะไม่หน่อยเอาโลหนึ่งโลหนึ่งร้อยยี่สิบ
มันจะยี่มามาจุ่ม
นี่ค่ะหวาน
เอาไปอีตูน้ำ
คนละยางคนละยาง
มีใบตองเหมือนกัน
เอาไปอีตูน้ำเด้อ
เป็นโซกันใช่ไหม ไม่พัชนี ชิตาไม่ใช่ชิตาไม่พัชนีนะ
แม่คนละใส่เลย
เท่าไหร่นี่โลนึงบ่คือได้หลาย
ตามไปทุกที่แล้ว เรื่องใหม่มาชิ
โอ้ยแถมประเดี๋ยวบอกให้ไม่หน่อยพ่อมึง
แถมปลาแดกพร้อมบ่
เออแถมมาผักหวานไว้อีก
อันนี้ปลาแดกบอง แมงดา
มีทั้งของ
ปลาแดกบอง
มีทั้งของแถมครับ
ไหนบอกลดความอ้วน เหรอคนอื่นเคยลดเนาะ
ไก่ไก่ทอดน้ำท่วม
ไม่ใช่ กินเป็นตาแสบ
ไปทางไหนต่อ ฟังพี่เป็นยัง
กล้วย
แกงผัดเผ็ดทั้งหมด ราคาได้ใส่
ไปไหวเพื่อนได้ใส่
อันนี้อะไรครับ
ยี่สิบบาท อยากไปขายคนแข่งหรอกว่าหมดว่าเราบ่สูง
ประทับใจอะไรได้กินไก่ย่างร้อน
เอาไปบ้า
ป้าต้องโก
เพื่อจะถ่ายรูปน้ำ
มาตรงกู อะไรอ่ะ ไม่รอเพื่อนเลย
หน่อยสวัสดีจ้า หายดีแล้วเหรอ มันก็หายหรอกไม่หน่อยไม่โรคประจำตัว
แม่มีแบบมันหอดปะค่ะ
บ้านในยิงปั้นเดี๋ยวครับ
ธรรมดาแหละพ่อ เอา เอาสองโลจ้ะ
ของหลายครับ พืชผัก อาหารปลาอาหาร มีทุกอย่างครับ
ดูเจ้าคลิปร้านใดคอยเบิ้ง เจ้าคลิปร้านใดไปเบิ้ง มันจะงั้นไหน เจ้าของเงินนั่นข่อยเจ้าข่อย
ลามา
เจ้ามีอย่างไรผมมีไป
หนูกับไก่บ้าน
ไม่จะเลย
ที่จะได้กดได้และได้เบิด
บ่ให้ซื้อผักไป
แต่สีย่างก็บ่ได้เฮ็ดหยังยาก
นี่
บ่ได้เอาโทรศัพท์มาเลย
แม่เหยียบตีนเหยียบตีนบอม
ไปคอยที่มันนั่นหรอครับ
ลาไม่ถ่ายรูปน้ำไงหลังใจ เดี๋ยวที่หลังบ่ต้องเก็บจริงเลยวะ
เออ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 
แม่มาทายข้างหน้าพ่อเห็นอย่างนี้ไหม มันดิมันดิห่อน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 แล้วมั้ง
ใส่ถุงหรือกินแล้วนี่
เอาไม่ค่อยหลุดก่อน
มาพี่หมอนมาซอยซอยปอดเอาเอา
กินฟรีให้กินฟรี
เอามามาพี่หมอนใส่ให้ก็ได้พี่หมอน มันระวังหมอห่อนเด้อพี่หมอเอ้ย
เอาคิวสนิทเลยมันบอก
รถพ่วง
อันนี้คือหนูติดหน้าเอามาเลี่ยมาให้น้อง ใส่ทาง
ตลาด เทศบาลตำบลประทาย
เอาพวกคนหมูบานปานแต่ค่ะ
ประทายสีดาบัวใหญ่ครับ ไปชัยภูมิ
อันนี้น้ำหวาน
ลูกสาวลูกสาว
จืดกับหวาน จืดกับหวานยังจืดกับหวานพอดี
อีไปไหน
เดี๋ยวหนูเฮ็ดจืดให้ก็เนาะ
อีไปไหนทำไมขาว
เดี๋ยวลาไปลงมังโกเด้ง
เราก็เจ๋งเลย เปี้ยว่า
ขาวตัว กินไหม
น้ำเต้าหู้ไม่หวานใส่น้ำตาลเยอะ
มีโรตีอันนั้นบ่แบบตีบ่
มีโรตีบ่
นัวมาก
สิลองตีเบิ่ง
ๆเดี๋ยวตีพ่อบาดเลยที
หนีมากนี่ไปเตะเหล็กเลย
เฮ้ยล่ะนี่หมอเจ๊เล็กบัดนี้
นี่ล่ะแซ่
เล็บรุดแล้วบ่
เจ็บเลย มาเจอ ยังไปเลยต่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อยู่บ่หัวใจบ่
ช่วงนี้ ยังบ่ทันหลายปานใดครับ เพิ่ง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ประมาณเกือบตีสามตีสาม
จังเมื่อวานนี่เลยที่เกียดเจ็ด
เที่ยวที่แล้วมาประมาณตีห้าเกือบแจ้งครับ โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี หลายครับ ตลาดประทาย จังหวัดนครราชสีมา
เดี๋ยวติดไปวาวปลาดังโกอยู่กับไทยน้ำก็เสียบอีกละ
พี่น้องที่อยาก สั่งบัตร งานวันที่สามสิบกระทักทางเพจพ่อแม่องค์หญิงได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ เมื่อคืนนี้ ส่งอีกรอบหนึงครับเมื่อคืน หลายใบอยู่ครับ รวบรวมไว้หลายๆมือส่งที่หนึ่งครับ เดี๋ยวพี่น้องทักมาสิว่าบ่ทันเห็นก็รอเบิ่งก่อน จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ครับ อีก
เราเอาเท่านี้
อีกหลายมื้อครับ แปดเก้ามื้อ ยังมีเวลาครับ
โอ้นี่ก็หวานโพด
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ